NinNai Channel
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า
สวัสดีค่ะวัน กับช่อง
นินนาย Channel วันนี้เราจะมารีวิวการ์ดกิบดี้
การ Skibidi EP
3
2
อันนี้นะคะเป็นการ์ดสปีดี้นะคะ
EP 3 อะไรพี่นายทุกคนพี่นายพูดไป
<laughs> อันนี้ขอดูหน้าซองหน่อยนะคะ
EP 3 แต่มัน
นี่นะคะแล้วหลังซองเป็นแบบไหน
นี่ แบบนี้
นี่ อันนี้ของพี่นินนินแล้วก็หลังซอง
เขาบอกว่า 0 ถึง 3 ขวบไม่ควรเล่น พี่นายโตกว่า
แกะเลย
3 ขวบทุกคนพี่นายแกะไว้แล้ว
เอาแกะไว้ใต้หลังเลยอ่ะ อู้กิบบี้ออยเลต
แล้วพี่นินจะเรียนให้ดูทุกคนเราจะมาสุ่มกันนะเรายังไม่เปิดเดี๋ยวจะมาสุ่มกันทีเดียว
อุ้ยอุดอนอันนี้จีแมน
วิ
จีแมนตัวเอ อุ้ยมีเยอะว่ะตัวอีนายอ่ะ
อุดอนรวยว่า8 ใบเหมือนกัน
อุ้ยอุดอนตัวนี้ดูสิ
ทุกคนเรามาสุ่มกัน
ตามหัว
ทุกคนมาดู
สามหัว
เฮ้ยกิบบี้ออยเลตซอมบี้
กัน ทุกคนมาดูกันเร็วหนึ่งสองสาม
อ่ะฮะ
ตัวนี้
อุดออน
เป็นหัวชักโครกคล้ายกันเลย
อุดออน
เปิดรัวๆเลย
อุดออน
วิพี่ในวันผิดด้าน
อุดออน
วิโคตรนมโคตรใหญ่เลย
อุดออนอุดออนตัวนี้ดิสองตัวนี้มันเหมือนกันเลยเนี่ย
ทุกคนพี่นินได้แบบว่าไม่ซ้ำกันเลยแต่ Skibidi อะซ้ำ
แต่อีนายได้ไออันอเมริ
นี่อันนี้ของซองพี่นินนะคะ ได้เป็น
อุดออนอันนี้ก่อนอัพไออันอเมริแมน
ตัวหัวชักโครกนะคะ แล้วก็นี้ แล้วก็ตัวนี้ นี่
วิอันนี้มันคือสัตว์ประหลาด
ใช่ แล้วก็สาวๆ
วิ อันนี้ออกใหม่
แล้วก็อันนี้คืออันนี้ที่มันไปต่อสู้ตอนมันไปต่อสู้กันเนี่ย
กับกิบบี้ออยเลต
ทุกคน
เฮ้ย
ใช่
อันนี้ออกใหม่
เจ้านี้นาย เจ้านี้นายเจ้าตู
ทุกคนอันนี้ออกใหม่
ใช่ อันนี้สวย อ่ะ ต่อไปของพี่นายมีอันไหนบ้าง
มีกิบบี้ออยเลตซอมบี้ กิบบี้ออยเลต
สามหัว
หัว
มีตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ตามกับตัวนี้
ทุกคนพี่นินกับพี่นาจะมาเล่นอันนี้กันนะ
นี่อันนี้
ไม่
มันเป็น
เล่นทีวี 3
อะไรนะ กองทัพหัวชักโครก
เล่น ED
แล้วก็ตัวนี้ที่พี่เจ้านายบอกว่าเท่นะคะ
3
แล้วก็ตัวนี้เป็นกองทัพ Cameraman
นี่อีก
แล้วก็อะไรนะ ตัวนี้เป็น Cameraman เหมือนกันใช่ไหม
ใช่อันนี้ไออันอเมริกาแมนตัวเล็ก
แต่ซองเนี้ย อันเนี้ยของพี่นายเนี่ย อันเนี้ยภาพสวย แล้วก็ตัวนี้ส่วนของพี่นินนินนะสวยเหมือนกัน
ทุกคน
เป็นอีกภาพหนึ่งแต่แบบนี่การ์ดทุกใบของเขาว่าเนี่ย
วิ่ง
ดูดิ มันเป็นแบบ
วิ่งตัวนี้กีบิดี้
ว่าวิบวับวิบวับเลย
เขารู้แล้ว
อันนี้กีบิดี้นอนตดหัว อย่าลืมติดตามเจ้านินนายจาแน่ได้ในยูทูบเลย
บ๊ายบายค่ะ